อัปเดตล่าสุดเลยครับ แต่ว่าผมจำได้เมื่อเมื่อหลายหลายวันก่อนห้าสิบ
ช่องวัน อ่าอ่าไม่งั้นอ่ะถามเลยเป็น
โอเค
เสียงดังนิดนึง
อ่ะตรงกลางเลยตรงกลางเลยลูก
ไปแล้วนะ
ได้ครับสวัสดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างมาธุรกิจอ่าเป็นไงบ้างทั้งละครทั้งหนัง
ล่าสุด
หนัง
โอเค
เปรี้ยงสุดๆ
เออ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
การกลับมาของเรา
ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับ แล้วก็ขอบคุณหลาย
ค่ะ
ๆ คนที่รอคอยพูดพูดถึงเอ่อภาพยนตร์ก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ
ใครอ่ะ
ภาพยนตร์ที่คายอ้อที่ออกมาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หลาย ๆ คนก็เซอร์ไพรส์กับกับผลงานที่ทำออกไปแล้วเขียนด้วยครับ แล้วทีนี้คือประเด็นคือว่าแบบเราก็พูดอะไรมากไม่ได้เนาะกับกับ character เพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยมันก็ก็มีความลับของมันอะไรเงี้ยครับแล้วทีนี้แต่ว่าหลาย ๆ คนที่เข้าไปชมแล้วก็มารีวิวกันต่างๆนานาว่าแบบ อ่าวันนี้พูดได้แล้วแหละก็ว่าแบบเป็นคนชั่วอะไรเงี้ย
ก็เลยไม่ใช่คนดีใช่ไหม
ไม่ใช่คนดี ใช่ครับ ก็เลยแบบว่าขอบคุณมากที่ที่ชื่นชอบครับ ขอบคุณมากที่พาพุ่งทะยานมาสู่ตอนนี้ไม่ได้อัปเดตล่าสุดแต่ว่า
ล่าสุดเจ็ดสิบสองกำลังจะ
ว้า